หลังจากห่างหายไปนานกับการรีวิวหูฟังหรือว่า Gaming Headset นะครับ คลิปนี้ขอกลับมาด้วยหูฟังอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆ จากแบรนด์ SteelSeries ที่นอกจากเรื่องเสียงแล้ว ฟีเจอร์การใช้งานยังจัดเต็มสุดๆ โดยสามารถใช้ได้กับทั้ง PlayStation Nintendo PC Mac รวมไปถึงพวกมือถือด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า Arctis Nova 5 ตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างและน่าใช้ขนาดไหน สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ท่านไหนที่เพิ่งแวะเวียนผ่านเข้ามา และยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ หรือท่านไหนกดแล้วอย่าลืมเช็คดูว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือยังจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นรีวิวหูฟังจาก SteelSeries ตัวแรกของทางช่องเลย ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ยินชื่อเสียงของแบรนด์นี้มานานแล้ว ในที่สุดก็มีโอกาสได้ทดสอบแล้วก็รีวิวสักที โดยรุ่นนี้มีชื่อว่า Arctis Nova 5P ซึ่งตัว P ด้านหลังเนี่ยก็มาจากคำว่า PlayStation แต่ไม่ใช่ว่าจะใช้งานได้แค่กับ PS5 แล้วก็ PS4 นะครับ เพราะว่า Nova 5P ตัวนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานได้กับทั้ง Nintendo Switch PC iOS แล้วก็ Android ผ่าน USB dongle แบบ Wireless 2.4 GHz ได้อีกด้วย นอกจากนั้น Nova 5 ตัวนี้นะครับยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth กับอุปกรณ์ที่รองรับการเชื่อมต่อหูฟังแบบ Bluetooth ได้อีก ส่วนใครที่อยากจะเน้นเอาไปใช้งานกับฝั่ง Xbox ก็ไปดูรุ่น Nova 5X ได้นะครับ โดยราคาของ Arctis Nova 5P แล้วก็ 5X นะครับ เปิดตัวมาที่ 5,590 บาท และก่อนจะไปดูภายในกล่องว่าให้อะไรมาบ้างก็คงต้องขอขอบคุณทาง SteelSeries นะครับ ที่ส่งสินค้าให้กับทาง Channel ได้รีวิว
เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ นี่ฮะ SteelSeries ก็บอกเลยนะว่าเป็น number one นะ อันดับ 1 Wireless Gaming Headset Brand เลยนี่ 60 ชั่วโมงนะ Battery Life โอ้โห เป็น Next Gen Chipset แล้วนะครับ แล้วก็ Warranty นะครับ รับประกัน 2 ปีเต็ม รุ่น Arctis Nova 5P Wireless นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามี PlayStation มี PC Switch ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Mobile ด้านบนก็ชูเรื่องของรางวัลในด้านของ e-sports ก็เน้นแบบโทนสีน้ำเงินเลย นี่เขามีรีวิวจากหลายเจ้านะครับ คะแนนดีทั้งนั้น แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่มารวมไปถึงสเปคคร่าวๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะมีพวกฟีเจอร์แล้วก็รูปตัวอุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในก็ยังมีแพ็กเกจเป็นสีน้ำเงินอยู่นะ นี่ดูสิ โอ้โห สวยดีทีเดียวนะครับสำหรับตัวแพ็กเกจมีอะไรมาบ้างนะครับ Open this for glory เลยนะครับเปิดแล้วจะได้รับชัยชนะเลยนะ มาดูภายในกล่องนี้กันก่อน โอ้ สติกเกอร์เก๋ดีทีเดียวนะ เป็นพวกไอคอนโลโก้ต่างๆ แล้วก็คู่มือเล่มไม่ใหญ่มาก เป็นภาษาอังกฤษนะว่ามีอะไรให้มาบ้าง Quick Start Guide การเชื่อมต่อหลากหลายโหมด แล้วก็มีนี่นะ เป็น dongle Type C ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็มี สายมาให้อีก 2 เส้นนะครับ เป็น USB Type C ไป Type A 1 เส้นนะครับ ไม่ได้ยาวมาก แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็นสายแปลง Type C เป็นตัวเมียนะครับ ไปออกเป็น USB Type A เดี๋ยวลองไปดูการใช้งานกันอีกทีหนึ่งคราวนี้มาที่ตัวกล่องกันต่อมาดูซิ นี่ครับเขามีกระดาษดามนี้มาให้อีกข้างในนะ เดี๋ยวขอแกะก่อน ต้องบอกว่าไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์เล็กดีทีเดียว แล้วก็น้ำหนักเบากว่าที่คิดนะครับ อย่าลืมนะว่าอันนี้เป็น wireless นะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในด้วย แล้วก็นี่ฮะผมชอบมากก็คือ ตัวบุเนี่ยเขาใช้เป็นกำมะหยี่นะครับ เพราะว่ามันจะการันตีเรื่องของการที่มันจะไม่ลอกนะครับ แล้วก็วัสดุนุ่มมากเลยนะครับ นุ่มๆๆด้านในก็จะมีเขียนอยู่นะตัว L ตัว R นะครับ ข้างซ้ายข้างขวา ส่วนด้านบนนี่นะเป็นยางยืดด้วยนะครับ ก็น่าจะกระชับสบายดีทีเดียว แล้วตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะแต่พวก texture มาให้มันเป็นด้านๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ SteelSeries อยู่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ตรงนี้จะเป็นพลาสติกกึ่งด้านกึ่งเงานะ แล้วก็ยืดได้นะครับตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้ก็ยืดได้นะ ปุ่มแล้วก็ช่องนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะมีช่องเสียบชาร์จ USB Type C แล้วก็มีปุ่มเปิดปุ่มน่าจะเป็นสวิตช์ระหว่างโหมดนะครับตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี หมุน volume นะครับ แล้วก็ mute ไมค์ตรงนี้เยอะครับก็จะ ขยับได้ไม่เยอะนะครับ ตรงนี้องศา ผมก็หาไมค์อยู่ตั้งนานนะครับ นี่ฮะเขาจะมีดึงตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อว่านี่ครับมันเป็นไมค์ที่ซ่อนอยู่นะ <laughs> ตอนแรกผมก็ไปหาในกล่องตั้งนานว่าไมค์มันอยู่ไหนนะนี่ฮะ โอ้โห เก๋มากเลยโอ้โหนี่ชอบฮะ ไม่ต้องมีไมค์แบบพับเก็บ ไม่ต้องเอามาติดทีหลังนะครับ แต่ว่ายืดออกมานะ นี่ยาวสุดได้อย่างนี้ แล้วก็สามารถงอได้นะครับ แข็งอยู่นะครับ อันนี้ชอบมาก ปึ๊บ พับเก็บเข้าไปก็ใช้เป็นหูฟังปกติได้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องของ SteelSeries Arctis Nova 5P Wireless นะก็ให้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานแล้วก็รีวิวกัน
เหมือนเดิมนะครับว่าความสวยงามเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน แต่ถ้าถามผม ผมยกให้เป็น Gaming Headset ที่ออกแบบมาได้ถูกใจมากๆตัวหนึ่งเลย ตั้งแต่สีดำแบบด้านๆ วัสดุของผิวสัมผัสส่วนใหญ่ที่แม้จะเป็นพลาสติก แต่รวมๆแล้วก็ทำออกมาได้พรีเมียมสุดๆ ที่สำคัญก็คือการันตีเรื่องอายุการใช้งานได้ยาวๆแน่นอน เพราะไม่มีส่วนที่เป็นหนังเลยทำให้ไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดร่อนเมื่อใช้ไปเรื่อยๆ หรือเก็บไปนานๆ ไม่ว่าจะเป็น ear cup ที่เลือกใช้เป็นแบบ cushion บุกำมะหยี่ นุ่มใส่สบายมากๆ และที่เด็ดก็คือตำแหน่งที่รับน้ำหนักที่อยู่ด้านบนของศีรษะจะไม่มีเบาะแล้ว แต่จะใช้เป็นผ้ายืด และเหลือช่องว่างด้านบนเอาไว้แทน ที่เมื่อลองใส่แล้วส่วนตัวรู้สึกว่าสบายกว่าพวกเบาะ แถมยังลดความอึดอัดลงไปได้อีก รวมไปถึงยังสามารถปรับได้หลากหลาย ทั้งก้านหูฟัง และก็ตำแหน่งของยางยืด อีกจุดที่ทำได้ดีก็คือขนาดและน้ำหนักที่หูฟังตัวนี้มีขนาดกระทัดรัดเมื่อเทียบกับหูฟังเกมมิ่งหลาย ๆ ตัวทำให้พกพาง่าย รวมไปถึงน้ำหนักที่อยู่แค่ 171 กรัมเท่านั้น ทำให้ใส่เล่นไปนาน ๆ ได้สบาย ๆ ส่วนข้อสังเกตนั้น ส่วนตัวรู้สึกว่า ear cup เล็กไปหน่อย ใครที่หูใหญ่ ๆ เนี่ยอาจจะแน่น ๆ นิดนึง การจัดวางปุ่มแล้วก็ช่องต่อต่างๆเนี่ยปรับตัวสักหน่อยก็ถือว่าใช้งานได้ถนัดอยู่ ที่ข้างซ้ายจะมีวงแหวน volume แล้วก็ปุ่ม mute ไมค์ที่เมื่อปิดเนี่ยมันจะนูนขึ้นมานิดนึงให้เรารู้สึกได้ ฝั่งขวาจะมีช่องเสียบ USB ปุ่มเปิดปิด และปุ่มเลือกสลับโหมดระหว่าง Bluetooth กับ Wireless 2.4 GHz มาพร้อมกับไฟ LED แสดงสีตามโหมดที่ใช้และสถานะการเชื่อมต่อ และที่เด็ดที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่ครับ นี่ไมค์บูมนะครับแบบที่สามารถปรับองศาได้แล้วก็สามารถที่จะยัดกลับเข้าไปในหูฟังแบบสนิทแบบนี้ได้เลย นอกจากนั้นนะครับที่ปลายมันยังมีไฟสีแดงๆนะบอกสถานะก็คือขึ้นสีแดงเนี่ยแปลว่าเรา mute หรือว่าปิดไมค์อยู่นั่นเอง ก็ถือว่าช่วยให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาที่เราจะใช้หรือว่าปิดไมค์ การเชื่อมต่ออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าตัวที่รีวิวนี้จะเป็นรุ่น Nova 5P ที่จะใช้งานผ่าน Wireless 2.4 GHz ได้กับ PS5 PS4 Nintendo Switch PC Mac และก็ Android ด้วยการใช้ dongle ตัวส่งสัญญาณที่เป็น USB-C ต่อเข้ากับต้นทาง ซึ่งหากเครื่องไหนยังไม่มี Type C อย่าง PS4 เนี่ย ในกล่องเขาก็แถมสายแปลงมาให้ด้วย นอกจากนั้นใครที่อยากจะเอาไปเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ก็ทำได้สบายๆ ที่ผมทดสอบก็ใช้งานได้กับทั้ง Mac PC Android iOS Nintendo Switch หรือแม้แต่กับพวก Smart TV ที่รองรับ Bluetooth ก็ยังใช้งานได้ และที่ Ear Cup ข้างขวายังมีปุ่มให้กดสลับโหมดระหว่าง Wireless กับ Bluetooth ได้อีก สะดวกมาก ๆ จะมีข้อสังเกตอย่างเดียวเลยก็คือ Nova 5 เนี่ยไม่รองรับการใช้งานผ่านสาย ไม่ว่าจะเป็นการเสียบ USB-C หรือว่าแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรดังนั้นใครที่ใช้อุปกรณ์ที่จะต้องเชื่อมต่อผ่านสายอย่างเดียวก็หมดสิทธิ์นะครับ อีกจุดที่ Nova 5 เขาจัดมาให้เต็มๆก็คือแบตเตอรี่ที่เขาเคลมเลยว่าใช้งานแบบไร้สายต่อเนื่องได้ยาวนานกว่า 60 ชั่วโมงเลย เอาเป็นว่าเล่นจนหูชา ตาล้ามือหงิกไปแล้วเนี่ย แบตก็ยังไม่หมด และเท่าที่ทดสอบในเรื่องของ latency หรือว่าความหน่วงเนี่ย ในส่วนของการเชื่อมต่อผ่าน wireless dongle 2.4 GHz เนี่ย ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีdelay เลย ส่วน Bluetooth นั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ และแล้วก็มาถึงส่วนสำคัญของ Gaming Headset นั่นก็คืองานด้านเสียงที่แน่นอนว่า Nova 5 ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โดยการใช้ driver แม่เหล็กแบบ Neodymium ที่ช่วยทำให้เน้นเสียงทุกย่านให้ชัดเจน มีรายละเอียด ย่านเสียงแหลมคมชัด แม้จะยังไม่ได้ใสมาก เสียงกลางที่ครบถ้วน แล้วก็เสียงเบสที่หนักหน่วง นุ่มลึกทำให้ไม่ว่าจะใช้เล่นเกมดูหนัง Nova 5 ตอบโจทย์สะใจทุกแนว ส่วนฟังเพลงก็ถือว่าพอใช้ได้ ด้านเวทีเสียงก็กว้างพอตัว แต่ที่เด็ดเลยก็คือการระบุทิศทางของสิ่งต่างๆนั้นแม่นยำดีมากๆ ดังนั้นรวมๆแล้วด้านคุณภาพเสียงใน range ราคานี้หาตัวจะมาเทียบแข่งยากจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วย จะมีข้อสังเกตนิดเดียวก็คือระดับความดังเมื่อเทียบกับหลายๆตัวอาจจะเบากว่าเล็กน้อย และอีกส่วนนะครับที่ Nova 5 ให้ความสำคัญมากๆ ก็คือไมโครโฟน ซึ่งเสียงที่กำลังฟังอยู่นี้ก็คือเสียงที่ได้จากไมค์ของ Nova 5P โดยเชื่อมต่อกับ MacBook นะครับ ด้วย Wireless Dongle แบบ 2.4 GHz และอัดผ่านโปรแกรม QuickTime ที่นอกจากฟีเจอร์ในแง่ของการออกแบบที่มันจะสะดวกในการใช้งานแล้วเนี่ย ยังใช้เทคโนโลยี ClearCast Gen 2.x ที่เพิ่มแบนด์วิดท์และก็ความคมชัด 2 เท่า แถมยังมีระบบ Sona AI Power ที่นำ AI มาช่วยทำ Noise Cancellation หรือตัดเสียงรบกวนอีกด้วย และทีเด็ดอีกอย่างของ SteelSeries แล้วก็ Nova 5 ก็คือ Companion App ที่มีทั้งบน iOS แล้วก็ Android ที่นอกจากจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ของอุปกรณ์ปรับแต่งความดังเสียงของไมค์และความสว่างไฟ LED ได้แล้ว แอปนี้ยังช่วยให้เราตั้งค่า Preset เสียงของเกมที่ tuning มาโดยเฉพาะจากผู้เชี่ยวชาญให้เหมาะสม แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ Immersive ที่สุดของแต่ละเกม โดยมีโปรไฟล์เสียงให้เลือกมากกว่า100เกมอีก และยังเลือกตั้งค่าสำหรับการใช้งานผ่าน Wireless 2.4 GB และ Bluetooth แยกกันได้อีก หรือหากยังไม่สะใจใครที่ใช้งานกับ PC ก็สามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรม SteelSeries GG ที่จะรวมเอาฟีเจอร์ของอุปกรณ์จาก SteelSeries ทั้งหมดเอาไว้ และสำหรับ Nova 5 ก็สามารถปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ Sona Audio ที่ปรับได้แบบละเอียดยิบด้วย EQ และพารามิเตอร์ระดับมืออาชีพ ตั้งแต่เสียงที่ได้ยิน หรือควบคุมเสียงแชทไมโครโฟน แบบนักกีฬา e-sport ได้เลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูคะแนนรีวิวของ SteelSeries Arctis Nova 5P ตัวนี้กัน เป็นไงกันบ้างครับ กับ SteelSeries Arctis Nova 5P ตัวนี้ ส่วนตัวผมว่าเป็นหูฟัง Wireless ตัวจบสุดพรีเมียมตัวหนึ่งเลย ทั้งการออกแบบ การเชื่อมต่อ การสวมใส่ และส่วนของเสียง ทั้งหูฟังแล้วก็ไมค์แถมยังมีซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งตั้งค่าเสียง และ Preset สำหรับเกมต่างๆ มากมายเลย โดยเมื่อเทียบกับราคาที่ 1,590 บาทเนี่ยก็คุ้มค่ามากๆ ส่วนใครที่อยากจะเอาไปใช้งานกับฝั่ง Xbox ก็ไปดูรุ่น Nova 5X ได้นะครับ หรือใครที่ไม่ได้จะเอามาใช้งานกับทั้งฝั่ง PlayStation หรือว่า Xbox ก็ไปดูรุ่น Nova 5 เฉยๆได้ ถูกกว่า 100 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 5,490 บาท ฟีเจอร์เหมือนกันเลย ต่างกันแค่ compatible กับ PlayStation หรือว่า Xbox เท่านั้น ซึ่งทุกรุ่นมาพร้อมการรับประกันแบบเสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยถึง 2 ปีเต็ม ส่วนใครที่อยากจะเช็คราคาหรือว่าโปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใน description หรือว่าคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้ คิดเห็นอย่างไรกับ SteelSeries Arctis Nova 5P ตัวนี้ หรือใครใช้งานอยู่ก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเช่นเดิม สุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม รีวิวอุปกรณ์ใหม่ๆ หรือใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นพิเศษก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ ก็จะมาพร้อม wallpaper สวยๆแจกทุกเดือนแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย ที่นี่ Console Gamer Station สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ